เคยหงุดหงิดกันไหมครับ เชื่อว่าทุกคนเคยหงุดหงิดครับ ใครเคยหงุดหงิดหรือหงุดหงิดบ่อยๆเนี่ยโปรดฟังทางนี้นะครับ จะบอกวิธีการจัดการหงุดหงิดได้อย่างเฉียบขาดเลยครับ เมื่อเราหงุดหงิดเนี่ยแปลว่าตอนนั้นเราไม่ได้อะไรตามที่เราต้องการ หรือมีใครมาขัดข้องใจเรา หรือเรารู้สึกผิดหวังเสียใจอะไร เราพลาดหวัง หวังสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น หรือเกิดอะไรไม่รู้แหละในชีวิตแล้วผิดพลาดครับ เราจึงหงุดหงิดครับ หงุดหงิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกข้างในนะครับ รู้สึกหงุดหงิดคับข้องใจจังเลย ทำยังไงครับ หงุดหงิดครับ ทันทีที่หงุดหงิดเนี่ยให้ทำข้อหนึ่งเลยนะครับ ข้อหนึ่งคือ เงียบครับ เงียบ นะครับ ทันทีที่หงุดหงิดให้เงียบนะครับ อย่าพูดนะครับ เงียบแล้วก็นิ่งครับ สองข้อเลยนะครับ ฟังดูเหมือนเผินๆง่ายๆ แต่ว่าสำคัญมากนะครับ คือเงียบและนิ่งนะครับ เงียบและนิ่ง ขอให้จำไว้นะครับ เงียบและนิ่ง อย่าพูด อย่าโต้ตอบ อย่าโต้ตอบด้วยผรุสวาทวาจา เพราะว่าอารมณ์คุณกำลังหงุดหงิดเนี่ย ทันทีที่คุณพูดออกไปปุ๊บเนี่ย น้ำเสียงคุณจะแข็งกร้าวแล้วเหมือนกับตำหนิตีเตียนและต่อว่าด่าทอไปในตัวเลย เพราะฉะนั้นทันทีที่หงุดหงิดคือนิ่งและเงียบ จำไว้ให้ดีนะครับ นิ่งและเงียบ ต่อมาทำข้อสามครับ รับรู้อารมณ์ของตัวเองครับ หงุดหงิดก็มุ่งรับรู้ว่าจิตกำลังหงุดหงิด จิตกำลังหงุดหงิด จิตกำลังหงุดหงิด ไม่ใช่ฉันหงุดหงิดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของพุทธธรรมพุทธวิธีนะครับ มุ่งรับรู้อาการของจิต ไม่ใช่รับรู้อาการของตัวเรา เพราะว่าจิตก็คือจิต รูปก็คือรูป จิตก็คือจิต สิ่งประกอบจิต เจตสิกก็คือสิ่งประกอบจิต เป็นคนละส่วนกัน เรามีหน้าที่มุ่งรับรู้กายจิตและสิ่งประกอบจิตเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งเราก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกรักโลภโกรธหลงหงุดหงิดงุ่นง่าน ซึมเศร้าเหงาหงอยสารพัดอารมณ์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทันทีที่เกิดอารมณ์เนี่ยมุ่งรับรู้เลยว่าหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด ถ้าคุณพูดและคุณโต้ตอบออกไปเนี่ยคุณจะเอาสติสมาธิที่ไหนมาบริกรรมว่าจิตหงุดหงิดครับ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งกับข้อสองจึงสำคัญนะ นิ่งและเงียบ ตามมาด้วยข้อสามคือ ระลึกว่าจิตหงุดหงิด จิตหงุดหงิด ถ้าอยู่ในบริบทที่คนไม่เยอะ แล้วอยู่คนเดียวได้ ยิ่งยอดเยี่ยมเลยครับ นั่งนิ่งๆครับ นั่งนิ่งๆ แล้วก็บริกรรมหรือระลึกว่าจิตกำลังมีอาการหงุดหงิด จิตหงุดหงิด ไม่ใช่ฉันหงุดหงิด จิตหงุดหงิด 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 ดูจิตไปเรื่อยๆ ดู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  มุ่งตามดูรับรู้ มุ่งตามดูรับรู้ แล้วเดี๋ยวความรู้สึกหงุดหงิดมันจะค่อยๆค่อยๆลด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 ลงนะครับ นั่นคืออารมณ์ความรู้สึกจะ เงียบสงบลง ต่อมาถึงค่อยมาทำข้อสี่ครับว่า แล้วสาเหตุที่ทำให้เราหงุดหงิดเนี่ยคืออะไร แล้วเราจะแก้ไขและจะป้องกันได้ยังไง ถ้าเราอยากได้สิ่งนี้เปลี่ยนเป็นสิ่งนี้แทนได้ไหม ถ้าสิ่งนี้แทนไม่ได้ระยะนี้ไม่ได้เลื่อนไปอีกระยะหนึ่งได้ไหม ทุกอย่างมีเหตุมีผลเสมอในชีวิตของมนุษย์ปุถุชนธรรมดานี่นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องดำรงตนอยู่อย่างมีเหตุผล เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ข้อนี้จะจัดการความหงุดหงิดได้แน่นอนนะครับ นั่นคือนิ่งเงียบสงบ อย่าโต้ตอบด้วยพรุสวาทวาจา หลังจากนั้นก็บริกรรมใคร่ครวญว่ารู้สึกหงุดหงิด รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกหงุดหงิด มุ่งตามดูรับรู้รับรู้แล้วเดี๋ยวความรู้สึกหงุดหงิดจะลดลงลดลง หลังจากนั้นก็มานั่งคิดด้วยเหตุผลว่าเราจะแก้ไขปัญหาที่ทำให้เราหงุดหงิดได้ยังไง ถ้าเราอยากได้สิ่งนี้มันไม่ได้ย้ายไปเป็นสิ่งนี้ได้ไหม หวังสิ่งนี้ไม่ได้เคลื่อนมาเป็นความหวังสิ่งนี้ได้ไหม ระยะนี้ยังไม่ได้เป็นอีกเป็นระยะหนึ่งได้ไหมอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเสมอ หากคุณทำได้ทั้งสี่ข้อนี้ คุณจะสามารถจัดการความหงุดหงิดได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีสุขภาพจิตดีและ อี คิว ดี และ เอส คิว ดี นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้โปรดกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนๆ เพื่อเป็นวิทยาทานร่วมกันด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ